สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือข้ามฟากนะคะที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็กำลังจะข้ามไปที่ท่าช้างนะคะ นี่ด้านหน้าของเราก็คือท่าช้างนะ ตอนนี้ท่าเรือต่างๆในแม่น้ำเจ้าพระยาเขาก็ตกแต่งรีโนเวททำกันใหม่สวยงามเลยนะคะ ท่าช้างนี่ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่สวยมากจริงๆนะคะก็อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูกันนะ แล้วก็ จะพาทุกคนไปดูอุโมงค์มหาราชด้วยนะคะซึ่งเป็นอุโมงค์ลอดวัดพระแก้วนี่เองนะคะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะฮะว่าบรรยากาศข้างบนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะท่าเรือท่าช้างนะ แล้วก็ อุโมงค์มหาราชนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีถนนมหาราชบางส่วนนะฮะความสวยงามตอนนี้ก็สุดยอดจริงๆเลยนะฮะน่าท่องเที่ยวมากเลย ตอนนี้กรุงเทพของเราสวยงามมากจริงนะหลังจากผ่านสถานการณ์ต่างๆมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มีหลายสถานที่เลยที่เขาทำกันใหม่นะปรับปรุงใหม่สวยงามน่าท่องเที่ยวนะฮะก็ว่างๆก็เราก็เที่ยวในกรุงเทพของเรานี่ก็ได้นะฮะใกล้ๆด้วยแล้วก็สวยด้วยนะ นี่นะลงเรือมาแล้วเรามาจ่ายค่าโดยสารกันตรงนี้นะ ค่าโดยสารข้ามฟากคนละ4.50 บาทนะฮะ
ครับผม
สอง เรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะไปค่ะ ห้องน้ำไหมปิดอีกแล้ว ท่าช้าง ก็ทำใหม่สวยมากเลย แดดดีมากวันนี้ นี่นะ สวยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นโกลเด้นเพลส ร้านค้าสวยๆ สวยมาก ก็มีเสื้อผ้ามีหมวกนะตรงนี้ เป็นร้านค้าสวยๆ นี่นะ ตอนนี้เราก็มีท่าเรือหลายท่าเลยนะที่ตกแต่งกันสวยงามเหมือนศูนย์การค้าย่อมๆเลยนะฮะก็สามารถมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจช้อปปิ้งกันได้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดูกันนะว่าจะมีท่าไหนบ้างนะที่สวยๆนะ สวย เขาใช้เชือกถัก เก่งจัง ขายเสื้อผ้าขายหมวกร่มรองเท้า มีร้านก๋วยเตี๋ยว เสื้อผ้า ของหวาน ข้าวเหนียวมะม่วง ก็ร้านค้าเยอะแยะเลยตรงนี้ นี่ก็อุโมงค์มหาราช ตรงนี้ก็ราชนาวีสโมสร นี่ก็ร้านค้าตรงนี้ท่าช้าง เดี๋ยวลงไปดูอุโมงค์กัน อันนี้เป็นประตู2อุโมงค์มหาราช ก็มีบันไดเลื่อนให้ลงมานะฮะเป็นบันไดเลื่อนกลางแจ้งเลย ข้างใน สวยมาก <laughs> พี่ก็หันมายิ้ม ทางออกไปทางนู้น ตรงนี้คือนี่ห้องน้ำ มีห้องน้ำด้วย ไปดูตรงนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยเดินกลับมา แผนที่ แผนที่วัดพระแก้ว ทางออกหนึ่ง เราก็มานั่งเล่นเย็น นั่งเล่นกันเย็นๆเนาะ แอร์เย็นสบาย นี่สวยเนาะ ว้าวจริง ไม่หรอกเขาแต่งขึ้นมา ที่ละข้างเดี๋ยวเดินกลับ นี่อะไรอ่ะแผนที่ภาพสมัยก่อนเนาะ
อืม
สวยมากเลย เหตุการณ์งานฉลองพระนครครบ100 ปี
อืม
ป้อมอินทรรังสรรค์และกำแพงเมือง สวยมากเลย ตรงนี้อะไรอ่ะ ที่ขายเครื่องไฟฟ้า ตลาดท่าช้างวังหน้า ภาพเก่า ตลาดท่าช้าง ที่ข้างบนนะ สวยมากเลย นี่คืออะไร ถนนมหาราช
อืม
สมัยก่อน
เก่ามากแสดงว่าเขาทาสีใหม่
ใช่ตรงนี้ดำหมดเลยเนาะ
เออ
แต่ทุกวันนี้ขาวสะอาดหมดเลย เนี่ยเราลงมาในอุโมงค์อย่างเงี้ย ตึกนี้คือตึกเหลืองๆข้างนอก โกลเด้นเพลส
อ๋อ
ที่ขายของข้างบน ตรงนี้อะไร ถนนหน้าพระลาน สวยมากเดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนแล้วค่อยลงมาใหม่ ขึ้นไม่ได้ มันเดินขึ้นไปดู อันนี้เขากำลังซ่อมอยู่ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนว่ามันเป็นยังไง ขึ้นได้เหรอคะ โอเคค่ะขึ้นได้ขึ้นได้ <laughs> พอดีเขาทำเสร็จพอดีก็เลยให้ขึ้นเลย อันนี้เป็นแบบกลางแจ้งนะโดนน้ำโดนฝนได้ ฝนตกมาก็ไม่เป็นไร นี่ก็ขึ้นมาตรง ด้านนี้เป็นวัดพระแก้ว นี่มหาลัยศิลปากร นี่ไง เรามาจากฝั่งโน้น ก็ประมาณนี้ ลงไปเหมือนเดิม ก็พามาดูเล่นๆสวยๆ ตรงนี้ก็เป็นประตูหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ประตู2เหมือนเดิม นั่งเล่นเข้าห้องน้ำนั่งเล่นไง เขานั่งกันอยู่ เนี่ยเป็นไงบ้างอะทุกคนบรรยากาศอุโมงค์มหาราชนะฮะเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะฮะ ก็สวยงามมากเลยแล้วก็มีความเย็นสบายนะฮะนี่ก็เป็นช่างทำบันไดเลื่อน ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมมากเลยนะใครๆก็มากันนะที่อุโมงค์มหาราชนี่นะ ว่างๆมาเช็คอินกันได้นะเพราะว่าบริเวณแถวนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ พามาดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำหญิงห้องน้ำ คนพิการก็มี จะบอกว่าห้องน้ำที่นี่สวยมากนะฮะแล้วก็ทันสมัยมากเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในนะ นี่นะฮะสุดยอดเลย นะ นี่นะฮะสะอาดสะอ้านมากนะแล้วก็เข้าฟรีด้วยนะ ไปดูร้านค้าตรงโกลเด้นเพลสบ้างนะฮะ นี่ ร้านกาแฟ ก๋วยเตี๋ยวเหรอลูกชิ้นปลา เกี๊ยวสด ข้าวขาหมู <laughs> ข้าวมันไก่ นี่ไง เพราะร้านนี้ไม่ให้นั่งข้างในอ๋อเข้าได้ข้างในมีที่นั่งเข้าทางนู้น แพนเค้ก โกลเด้นเพลส สวยมากเลย ทางด้านท่าช้างนี่ไงมีช้างมาประดับตกแต่งมากมายสวยงามเลยนะฮะ บรรยากาศดีนะก็ใช้เป็นที่พักผ่อนได้นะฮะตรงนี้เย็นๆก็มานั่งเล่นถ่ายรูปกันได้นะฮะ ไปดูทางด้านนี้กันต่อนะเดี๋ยวเดินไปดูสักนิดนึงนะ โกลเด้นเพลส สวยมากเลย ก็จะเป็นเหมือนร้านค้าประมาณนี้นะร้านอาหารร้านกาแฟ สวยมากเลย เป็นบนถนนมหาราชนะตรงนี้ นี่นะถนนมหาราช เดินไปทางด้านนี้กัน สวยมากนะโกลเด้นเพลส แต่ร้านสวยๆไอศครีมมะพร้าวอ่อน ก็จะมีพระเครื่องด้วย ร้านอาหารนี่ก็เจ้าเก่าจริงๆนะฮะ ร้านตัดผม น่าจะเก่ามากร้านสมุนไพรโบราณ มีสมุนไพรด้วย เออน่ารักอ่ะฮะฮะ
ใช่นั่นแหละของ
พระเครื่อง
ไม่มีมันเดินขายอะสิ ไม่มี เออนั่นน่ะจะนอกจากจะมีอย่างนั้นดูได้ค่ะ
สวัสดีจ้า ขายยาอะไรสอบถามได้นะจ๊ะ
<laughs>
สอบถามได้เลยจ้า ไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้ถามนะจ๊ะ
สมุนไพรเยอะมากเลยหลายร้านเลย กลิ่นเนาะกลิ่นหอมมาเลยอ่ะ เดินไปด้านหน้านี่ฮะสักพักหนึ่งก็จะถึงท่ามหาราชนะระหว่างทางนี้เขาก็จะมีของขายกันเยอะแยะมากมายเลยนะก็จะมีพวกพระเครื่องก็มีนะ เป็นอะไรที่แบบคลาสสิกมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะ ตรงนี้ก็เป็นริมถนนนะฮะเสียงรถเสียงลมอาจจะแรงไปนิดนึงนะ แต่บรรยากาศดีนะฮะลมพัดแรงมากเลยเย็นสบายนะฮะเดินก็ไม่ร้อนนะ เนี่ยกรุงเทพของเรานี่สวยงามจริงนะฮะ พระเครื่องกระเป๋าหนัง เฮ้ยน่าอยู่มากเลย ชุมชนท่าวัง <laughs>
กินก็น่าเบื่อไง
พระเครื่อง โอ้ยตรงนี้จะมีเครื่องเยอะ
เอากรอบๆเลยเส้นนี้ตอนนี้นั่งรถอะไรมาเนี่ย
พระเครื่อง เครื่องประดับ โอ้โห เต็มเลย พระเครื่อง เครื่องประดับ บรรยากาศกรุงเทพของเรานะฮะสวยงามคลาสสิกเพลิดเพลินมากเลยนะมีน่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะชอบเดินไปทั่วเลยนะฮะ มีความสวยงามแล้วก็เป็นเสน่ห์ของกรุงเทพของเรานี่เองนะ ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศท่าช้างนะฮะอุโมงค์มหาราชแล้วก็ถนนมหาราชนี่นะ สวยงามประทับใจจริงๆนะฮะยังไงว่างๆก็มาเดินเล่นกันแถวนี้ได้นะ คะ นี่มีพระเครื่องนะ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราลากันแถวนี้เลยนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็ทุกๆคลิปของเราเลยนะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนบ๊ายบายค่ะ